ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์มาต้อนรับศักราชใหม่ปี 68 นี้นะคะ
พร้อมกับเราสองคนกับงานมหกรรมอาหารที่มีแต่ของกินของอร่อยกว่า 100 ร้านค้า 1,000 เมนู
เราอยู่กันที่ชั้น 1 เซ็นทรัลศาลายาค่ะ ตามเราสองคนกันได้เลยนะคะ
ร้านนี้ค่ะ ร้านเด็ดของเลยร้านหนึ่งนะร้านกะละแมบ้านคุณย่า by ของฝากย่าปูสโลแกนกะละแมสมุยเหนียวนุ่มหวานมันต้องกะละแมบ้านคุณย่าค่ะ
ครับ
อันนี้รสดั้งเดิม
จัดเลยจ้า
รสดั้งเดิม อันนั้นรสใบเตย ไม่ใช่มีแค่กะละแมนะคะ คุณยังมีลูกหยีด้วย
ลูกหยีกวนจ้า
สับปะรดกวนด้วย แล้วก็นี่คือกล้วยกวน
กล้วยกวนครับ
แล้วก็มีนี่ค่ะ
กายาศาสตร์
กายศาสตร์นะคะ บอกก่อน
ของฝากจากปากใต้จ้ะ
เด็ดยังไงเด็ดยังไง
เหนียวนุ่มหวานมันไม่หวานมากลูกค้า
แล้วก็มีนี่กล้วย
กล้วยเบรกแตกจ้ะ
บอกก่อนว่าอร่อยมากๆเลยนะ ต้องมาที่นี่หนึ่งในร้านค้าในงานลิ้นติดโปรแฟร์ของเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะหนึ่งร้านค่ะที่คุณท็อปกำลังกินอยู่ค่ะ
อันนี้กุยช่ายมหานครนะคะ เจ้าเก่าจากตลาดพลูค่ะโอ้ยดูดิแน่นมากเลยอุ้ย
มันเด่นยังไงกูใช่หนูน่ะ
กุ้ยช่ายทอดของหนูมันเป็นแบบสะบัดน้ำมันนะคะ
ไม่มีน้ำมันจริงๆด้วย อร่อยจัง
นี่
ค่ะไม่ต้อง
อันนี้กล่องเท่าไหร่ลูก
กล่องละ60 บาทค่ะ
ค่ะแล้วแบบนี้รูปแบบนี้เด่นยังไง
แป้งบางไส้แน่นแทบจะไม่มีแป้งเลยนะคะ
หนึ่งกล่องมีกี่ชิ้นคะ
5 ชิ้น60 บาท ถ้าซื้อ2กล่องมีโปรโมชั่นให้ค่ะ คือฟรี1ชิ้น
ร้านที่งานเรานะครับมีโปรและสินค้าราคาจับต้องได้ค่ะอย่าลืมแวะมานะคะ
แล้วมาอิ่มหนำสำราญกับลิ้นติดโปรแฟร์ได้
ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 29 มกราคมที่ชั้น 1 เซ็นทรัลศาลายาค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
รีบไปกันเร็วเธอ
คุณ